ร้องแบบเสียงผู้หญิงอ่ะ
ฮะ โอ้ย กดทีหลังได้เปรียบ
รู้สึกว่าเสียงใต้เขาสิ้นหวังเลย
อืมอยากเห็นอยากเห็นไอ้นี่เหรอ เหมือนเขา
มันต้องตัดป่าเหรอรอเลี้ยวป่า
ไม่เคยเห็นน่ะ
เออเราเราเคยเห็นรอเลี้ยวป่านะแต่ว่าตั้นเอาตำแหน่งเมดมาอะไรดีล่ะ
เราไม่มีเซตป่าซะด้วย โอ้โหย เฮ้ย
ต้อนรับการกลับมาของข้า
เดี๋ยวนะ คนนั้นแปลกๆอ่ะไหนลองหันหลังมาสิ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เฮ้ย เดี๋ยวคุณถ้าตานี้ไม่มีป่า
ตอนนี้ เออเราว่าเราว่านะเราไปหาเทวนาดีกว่า
คุณถ้า
นาตาย่าป่า เฮ้ยมันได้เหรอนาตาย่าป่าได้เหรอ
ไม่ ถ้านาตายาเออ นาตายาป่าได้
ข้าสัมผัสได้
มันได้แต่รอเลี้ยวมันได้กว่านะตั้น
เหรอ
ตันเดียวสองอะเนาะ
ข้าจะทวงคืนทุกสิ่ง First blood!
นั่นมันเหรอ เราขอเคลียร์คลิปก่อน
An ally has been defeated. Enemy double kill! ข้าสัมผัสได้ถึงพลังอันชั่วร้าย
เอ้ยตอนนี้มีนาคอสด้วย เออ เราขอเก็บเก็บไปตรงนี้ก่อน จะได้เลือดไม่ค่อยเยอะแล้วนี่
นี่เป็นเพียงเสียงกระซิบ
เฮ้ย
An enemy has been defeated.
โอ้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  ไม่นะ
Double kill!
เสียสละว่ะ
Triple kill!
นี่แหละถึงเขาเรียกกันว่าเพื่อนแท้
Shut down! Dragon and Slayer have appeared. An enemy has been defeated.
เหมือนเจ้าจะชอบที่ได้บินนะ ข้าเองก็เช่นกัน
ใจเย็นสิหนู เมื่อกี้มันมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ทุกคนแค่หูฝาดนะครับ
Skill ultimate พร้อมแล้ว
แล้วเดี๋ยวลบ
ทะยานให้สูงขึ้น You have defeated an enemy.
อื ม
เสียงกระซิบ
เว้ยเลเวลสี่แล้ว
รับบทลงโทษของเจ้าซะ An ally has been defeated. Slayer has been defeated. Skill ultimate ยังไม่พร้อม ปีกของข้าจะปกป้องผู้ศรัทธา
ถ้าเราเรียกป่าแล้วมันมีเซตป่าจริงๆมันจะโหดกว่านี้
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี เหมือนเจ้าจะชอบ ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี เช่นกัน
อุ้ย ใช้ skill ไม่โดนซะด้วย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Double kill. ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Enemy double kill.
พยายามเอา skill สองมันที่สุดยิ่ง up มันเท่าไหร่ก็ยิ่งคุ้ม
Dragon has been defeated.
เข้าได้นะมีอันติ
เหมือนเจ้าจะชอบที่ได้บินนะ
เราก็มี ulti
ข้าเองก็เช่นกัน
ทุกคนทั้งตีมี ulti หมด
ก็ถึงบอกว่าเข้าได้ไงเข้าได้โล่ก็มาแล้ว
รวมตัว Ultimate.
เฮ้ย ลาโกดแล้วเพื่อน ulti มาแน่ๆ
An enemy has been defeated.
เอ อนี่แหละเพื่อนแท้ จะกลับทำไมมีฮิวตั้งเยอะ
ทะยานให้สูงขึ้น
อ่ะฮิวอีก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ใช้ skill เพิ่มเลือดไปเรื่อยๆ
An ally has been defeated.
เฮ้ยคุณคุณมีโอกาสนะ
Your tower has been destroyed.
คุณ
เหมือนเจ้าจะชอบที่ได้บินนะ ข้าเองก็เช่นกัน
อืม ได้ของแล้ว
โล่ไม่มีนะตั้น
You have defeated an enemy.
โล่เราไม่มีนะตั้นเราจะบอกแค่นี้โล่เราไม่มี
แต่ไม่เกี่ยวแล้วก็คอมโบใส่ได้คุณเอาเลยเออ
เลนกลางของเราถูกโจมตี
เราจะล้มทำไมอ๋อระหว่างที่คนกดโลอยู่แล้วแล้วมันพุ่งแล้วมันแจ็คมันดึงแล้วพอดีเพราะกด skill สองมันจะร่วงใช่ไหม
Shut down. Skill ultimate ยังไม่พร้อม
มันต้องใช่ แน่ๆ
An enemy has been defeated.
แต่อย่างน้อยก็เก็บ mage มันมาได้ เขาว่าจะทำให้เราเงินนำ mage ฝั่งตรงข้าม ซึ่งเรามีสอง mage ซึ่งเอามารวมตังกันได้ถึงว่าเยอะกว่า
An ally has been defeated.
อุ้ยระวัง
ล้างบางความชั่ว
พยายามหลบไว้ก่อน อย่ายืนเนี่ย
ควรใช้ตอนที่โซ่ของแก๊กมันจะดึงให้นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แป๊บนึงนะบั๊ก ไม่ได้บั๊กหรอก ตอนนี้รู้สึก คัน นิ้วเฉย
คันนิ้วเออกำลังจะถามในคันเลย
ๆอืม
An ally has been defeated. ล้างบางความชั่ว
โซ่ไม่มี โซ่ไม่มีนะตั้น
อ๋อเรานึกว่าคุณกำลังจะก่อหัวไอ้เจ้าโอเมนพอดี
Has been defeated. Has been defeated. An enemy has been defeated. ล้างบางความชั่ว นี่เป็นเพียงเสียงกระซิบ Skill ultimate ยังไม่พร้อม
พร้อมแล้วตอนเนี้ย
ไม่น่าแจ้งเตือนเลย
ทวงคืนทุกสิ่ง ล้างบางความชั่ว
เราไม่มี skill แล้วเพื่อน เราขอ buff ฟ้านะ อ้าว
ทุกสิ่ง Ultimate. Ultimate.
คุณ คุณไม่เกี้เราหงายท้องไปดีๆไม่เกี้เราหลับล้อเลี้ยวแบบ อืม ตึงๆเลย เจ็บ จังเลย มันเปิดแมปนี่ ฉันฉลาดพอเว้ย อุ๊ยบัฟฟ้า
รอเลี้ยวถึงโอกาสเหรอ อุ้ยบัฟฟ้า
ไม่ได้กินพี่หรอกไอ้น้อง อุ๊ยเมื่อกี้อะไรนะ อืมมาอยู่ในนี้ก่อนไอ้หนู เฮ้ย เราว่านาเมจทุกคนมันลัดเราหมดเลยนะ เราเชื่องั้น
เคคลิปเคคลิปก่อนเนาะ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 โอเมนเนาะ
เรา จะต้อง ต้องสัญญา ไม่ดูเลนที่สาม
ตอนนี้เราจะเกาะหัวใครก็ได้แล้วอะ
ถ้ารัดคิวแล้วแล้วก็
อ่า น่าน่า
อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมา